ก็ฉันบอกแล้วว่ามันเป็นเรื่องจริง อุ๊ยพูดถึงแล้วก็มาพอดีเลยลูกเมียน้อยบ้านปีใหม่อะ เด็กมันเลือกเกิดไม่ได้ฉันก็เข้าใจแหละแต่มันก็ไม่สมควรที่จะไปเดินตามรอยเท้าแม่มันหรือเปล่าไปอ่อยกับคนมีแฟนแบบเนี้ย เป็นน้อยทั้งแม่ทั้งลูก แค่นี้ก่อนนะแก โอ๊ยหนูหมวยมาแล้วเหรอจ๊ะ อุ๊ยวันนี้มีเค้กหลายหน้าเลยนะเนี่ย
ค่ะ พอดีลองสูตรชีสเค้กตัวใหม่มาด้วย วันนี้ของพี่มีหน้าเลมอน ส้ม ชีสเค้กหน้าไหม้สตรอเบอรี่ แล้วก็ช็อกโกแลตนะคะ
ได้เลยจ้า
ทั้งหมด 1,500 บาทค่ะ
นี่จ้ะ เค้กของเราเนี่ยอร่อยมากเลยนะสั่งมาทีไรก็ขายหมดตลอดเลยลูกค้าติดใจกันตรึม
งั้นหนูขอตัวก่อนนะคะ ต้องไปส่งอีกหลายร้านเลยค่ะ
อุ๊ย เค้กลูกเมียน้อยมาส่งแล้วเหรอ หรือจะเรียกให้ถูกว่าเค้กเมียน้อยดีล่ะ
ทำไม พี่ปีใหม่ถึงพูดแบบนั้นล่ะคะ หมวยไม่ได้ไปแย่งแฟนใครซะหน่อย
ฉันเปล่านะ ใครจะเอาเรื่องของเธอไปป่าวประกาศกันล่ะ เสียเวลาชีวิตหมด จริงค่ะ
ใช่ค่ะ ฉันเป็นลูกที่เกิดจากบ้านหลังที่สอง ชีวิตฉันมันก็เลยเป็นแบบนี้
ทำไมเหมือนมันได้ลงเพจคิวเกิร์ลมอฉันวะ
แก ฉันไม่คิดเลยอะว่าฉันจะได้คุยกับรุ่นพี่นักกีฬาของมอเราอะ
คนไหนอะ
ก็พี่ไอ้นักบาสบริหารไงโคตรเท่โคตรคูลเลยอะ
แต่เขามีแฟนแล้วนี่ แกอย่าไปยุ่งเลยเดี๋ยวมีปัญหาเอานะ
แหมแหมแหม คนอย่างแกมีหน้าไปสอนคนอื่นด้วยเหรอ
พี่ปีใหม่
แม่แกยังไปแย่งคนอื่นเขามา พูดไปเดี๋ยวมันจะเข้าตัวเองนะหนู อ้าว นี่เพื่อนยังไม่รู้เหรอ ตลกดีเนาะ กล้าไปแนะนำคนอื่นว่าเขาไม่ดี นี่สรุปว่าพูดถึงแม่ตัวเองปะเนี่ย
เอองั้นฉันขอไปปริ้นงานก่อนนะ
เดี๋ยวก่อนสิแป้ง
ว้า หนีไปซะละ ยังไม่ทันได้ทำอะไรเลย
คนอื่นเขาเข้าใจผิดหมดแล้วนะคะพี่ปีใหม่
เข้าใจถูกเถอะ เขาจะได้รู้ไงว่าแกเป็นลูกเมียน้อย ไปดีกว่า น่าเบื่อ วันนี้พ่อเราหนูเลิกเรียนนานไหมพอดีอาจารย์ปล่อยเลทอะ
ไม่นานหรอก แล้วเย็นนี้จะกินอะไรไหม
อืมไม่เอาอ่ะหนูไม่ค่อยหิว เออพ่อจำได้ไหมที่หนูเคยเล่าให้ฟังที่หนูไปสมัครสโมสรนักศึกษาของมอไปอะ
จำได้ ทำไมเหรอปีใหม่ เขายุบแล้วเหรอ
โหพ่อไม่ใช่สักหน่อยหนูได้เลือกเป็นประธานกิจกรรมของสโมสรด้วยนะ
ดีใจด้วยนะ ลูกพ่อนี่เก่งจริงๆ แล้วนี่ได้ไปยินดีกับน้องหมวยเขาแล้วยัง เขาได้รางวัลเรียนดีนี่
แค่นี้เองใครๆเขาก็ได้กันนี่เกลื่อนจะตาย
แต่น้องได้ทุนจากคณะด้วยนะ แสดงว่าน้องเก่งไม่ใช่ย่อย
ฮัลโหลแป้งว่าไง
เออหมวย ฉันลืมชีทไว้ในกระเป๋าแกอ่ะพรุ่งนี้ฝากเอามาส่งอาจารย์ด้วยนะ
อืมงั้นตอนเช้าแกก็เตือนฉันอีกทีนึงแล้วกัน
โอเค แล้วนี่แกเป็นอะไรอ่ะทำไมเสียงดูหงุดหงิดจัง
ก็ตามนั้นแหละ
อย่าบอกนะว่าเรื่องยายพี่ต่างแม่แกอะแปลกเนาะมาตามรังควานอยู่ได้ เรื่องมันก็จบไปแล้วนี่ปวดปะวะ
ฉันอยากจะชินจะตายแก แต่ทำอะไรได้บ้างอะ
ฉันน่าสงสารจริงๆ ดีนะ ตอนนั้นฉันไม่หลงเชื่อไปอีกคนน่ะ
หรือทางออกของฉันจะต้องรับผิดชอบชีวิตตัวเองมากขึ้นวะ โดยที่ไม่ต้องพึ่งพ่ออะพี่ปีใหม่จะได้เลิกวุ่นวายกับฉันสักที
แล้วรับผิดชอบยังไงอะ
ฮัลโหลค่ะ ใช่ค่ะ จัดส่งที่คาเฟ่เลยเหรอคะ ฮะ แบบรายวัน ได้ค่ะได้ ขอบคุณมากเลยค่ะ
ว่าไงจ๊ะสาว ตอนนี้ทำอะไรอยู่จ๊ะ
ก็เหมือนเดิมแหละ
โห ขยันเกินไปปะเนี่ย หาเงินจนส่งตัวเองเรียนได้แล้ว ยังไม่พออีกเหรอ
แกก็พูดเวอร์ฉันยังต้องหาให้ได้มากกว่านี้อีก
นั่นแหละ วัยรุ่นสร้างตัวสุดๆ พ่อจะต้องภูมิใจ และยายพี่คนนั้นจะได้เลิกตอแยสักที
โห สาธุรัวๆๆๆเลยจ้า
ก็นะ เอาความสำเร็จไปปาหน้ามาสักทีสองทีสิ
เพอเจอร์ฉันขอจัดร้านก่อนแล้วกันนะ
งั้นฉันไม่กวนละ สู้ๆนะสาว
อืม หนูทนไม่ไหวแล้วนะคะพ่อ ทำไมพี่ปีใหม่ต้องตามรังควานหนูทุกทีเลย
แล้ววันนี้ปีใหม่เขาทำอะไรล่ะ
ก็วันนี้พี่ปีใหม่เขาไปตะเวนบอกว่าหมวยเป็นลูกเมียน้อย แถมยังบอกว่าหมวยไปแย่งแฟนคนอื่นอีก จนเขาเข้าใจผิดหมดแล้วเนี่ย พ่อทำอะไรสักอย่างสิ
พ่อก็พูดเรื่องนี้ไปตั้งหลายรอบแล้ว แต่ก็ไม่รู้จะทำยังไง จะบอกไม่ให้ฟังเลยก็ไม่ได้ สุดท้ายความจริงก็คือความจริงนะลูก หมวยก็รู้นี่ว่าหมวยไม่ใช่ลูกเมียน้อย พ่อก็อยากกับฝั่งนู้นแล้ว ก่อนที่จะเจอแม่หมวยอีก
หมวยรู้ค่ะ แต่ว่าพี่เขา
พ่อผิดเองแหละ พ่อขอโทษนะลูก พ่อไม่ยอมแก้ปัญหาเรื่องปีใหม่ให้เร็วกว่านี้ เลยทำให้ลูกต้องโดนแบบนี้ จริงๆแล้วพ่อก็ให้เวลาและความรักทั้งสองคนเท่ากันตลอดเลยนะ แต่ปีใหม่เขาคงไม่อยากแบ่งความรักของพ่อให้กับใคร
แบบนี้แหละ หนูถึงทำงานหาเลี้ยงตัวเอง พ่อจะได้เอาเวลาไปอยู่กับพี่ปีใหม่ เขาจะได้ไม่ต้องมาวุ่นวายกับหนูอีก
พ่อก็ว่าถึงไม่มาขอเงินพ่อเลย
แต่พ่อรู้ไหม ถึงหมวยจะดูแลตัวเองได้ แต่พี่ปีใหม่ก็ไม่ยอมหยุดสักที จนตอนนี้หมวยเข้าใจแล้วว่า ทั้งหมดที่พี่ปีใหม่ไม่พอใจ เขาไม่ได้คิดแค่ว่าหมวยแย่งความรักไปจากพ่อ แต่เขาเกลียดหมวยเลยต่างหาก
ลองกินกับสาหร่ายดูนะแม่ อร่อยนะ
ไหนขอลองหน่อยสิลูก
ได้ค่ะ
อืม อร่อยจริงอ่ะ
ถ้าแม่ชอบหนูสั่งเพิ่มให้นะคะ ตอนนี้เขามีโปรซื้อ2แถม1อยู่
ปีใหม่ ยังไม่เลิกรังควานหมวยอีกเหรอ
พูดถึงมันทำไม เสียอารมณ์หมด
ก็หมวยบอกเราไปป่วนเขาตอนขายของ ทำงานไม่ได้เลย ไม่น่าไปทำกับน้องแบบนี้นะ
นี่พ่อ ทำไมต้องไปเข้าข้างมันด้วยอ่ะ
ก็เราอะไปเที่ยวประกาศว่าหมวยเป็นลูกเมียน้อยนี่
ก็มันเป็นลูกเมียน้อยจริงๆนี่ ครอบครัวเรามาก่อนนะ หนูพูดผิดตรงไหน
ผิดตรงที่หมวยเป็นลูกเมียใหม่พ่อต่างหากไม่ใช่ลูกเมียน้อย
ไม่ หนูจะเรียกมันแบบนั้น ใครจะทำไม
ทำไมลูกยังไม่เข้าใจเราสักทีนะ
ให้เวลาลูกหน่อย ฉันเองก็ต้องขอโทษที่ดูแลลูกไม่ดี จนหมวยต้องลำบากไปด้วย
ผมก็ต้องขอโทษด้วยเหมือนกันถ้าเราไม่เลิกกันปีใหม่ก็คงไม่เป็นแบบนี้
อย่าคิดมากเลยค่ะ เราก็ตัดสินใจกันมาดีแล้ว ที่เราแต่งงานกันก็เพราะเรื่องธุรกิจ ไม่ใช่เพราะความรัก ถ้าขืนอยู่กันต่อไป อาจจะแย่กว่านี้ก็ได้ ใครจะไปรู้ ยังไงซะ ตอนนี้เราก็เป็นเพื่อนที่ดีต่อกัน แล้วก็เป็นพ่อแม่ที่ดีของลูกก็พอแล้วเนาะ
รับเค้กไหมคะ สตรอเบอรี่หวานๆ ช็อกโกแลตเข้มๆเลยค่ะ
เอาเค้กช็อกโกแลต2ชิ้นครับ
2 ชิ้นนะคะลูกค้า รอสักครู่นะคะ 2 ชิ้น 70 บาทค่ะ นี่ค่ะ ขอบคุณมากเลยนะคะ โอกาสหน้าเชิญใหม่ค่ะ
ทรายกินเค้กไหม ร้านนี้ดูน่ากินดีนะ
น่ากินจริงด้วย
สนใจรับรสอะไรดีคะ ร้านเราการันตีความอร่อยนะ ติดใจแน่นอน
หวานแบบ300%ไหมคะ ถ้าไม่หวานไม่กินนะ พอดีชีวิตเสพติดความหวานนะคะ
แหมที่รัก คงไม่มีอะไรเทียบเธอได้แล้วแหละ ขนาดคาราเมลที่ว่าหวานอะยังหวานไม่เท่ารอยยิ้มของเธอเลย
ขอโทษด้วยนะคะ ตอนนี้เค้กร้านเราคงสู้ความหวานของลูกค้าสองคนไม่ไหวแล้วล่ะค่ะ
งั้นเอาสตรอเบอรี่หนึ่งค่ะ แล้วก็ฝอยทองสองแล้วกัน
ได้เลยค่ะ 120 บาทค่ะ
นี่ครับ
ขอบคุณนะคะ
อันนี้ใช่ไหมที่เธอชอบกินอ่ะ
จำได้ด้วยเหรอว่าเขาชอบกินอะไรอ่ะ
พี่ปีใหม่นี่ ปกติไม่เห็นมาซื้อของแถวนี้เลย
จำได้อยู่แล้ว คนพิเศษขนาดนี้ ปีใหม่ งั้นเดี๋ยวนายไปคุยโทรศัพท์ก่อนนะ
อืม
พี่ปีใหม่ รู้จักผู้ชายคนเมื่อกี้ด้วยเหรอ
นี่แกแอบตามฉันมาหรือไง เป็นโรคจิตเหรอ
พี่ตอบมาก่อนว่าเขาเป็นใคร เขามาตามจีบพี่เหรอ
โอ๊ยจะทำไมเนี่ย สอดเก่งจังเลยนะ ทำไม อิจฉาฉันเหรอ
ไม่ใช่แบบนั้นค่ะ หนูเคยเห็นเขากับแฟนมาซื้อขนมที่ร้านหนู
แกอย่ามาสร้างเรื่องหน่อยเลย เห็นฉันได้แฟนดีหน่อยเลยอิจฉาละสิ เลยมาโกหกแบบเนี้ยอยากได้ผู้ชายดีๆก็หาเอาเองนะ ไม่ใช่มาแย่งเหมือนแม่ตัวเอง ไปเถอะ
จะไปไหน
ทราย
ไหนบอกไปกินข้าวที่บ้านไง แล้วนี่อะไร
มาได้ไงอ่ะไหนบอกว่าติดทำโอทีไง เฮ้ยใจเย็นก่อนนะทรายคือว่าเรา
ไม่ต้องพูด ฉันเบื่อคำพูดที่ออกมาจากปากแกเต็มทนแล้ว ทำไม กลัวเหรอ
นี่มันเรื่องอะไรกันอ่ะนาย
แหมทำมาเป็นหลบหลังผัวคนอื่น ที่มาเป็นมือที่สามไม่คิดบ้างล่ะ
พูดเรื่องอะไรอ่ะ ฉันไม่ได้เป็นมือที่สามสักหน่อย
ยังจะมาแถอีกนางนี่
ใจเย็นก่อนนะทรายใจเย็นก่อน
หาผัวของตัวเองมันยากนักหรือไง ถึงมาแย่งผัวชาวบ้าน
ฉันบอกแล้วไงว่าฉันไม่รู้เรื่อง นายเขาบอกว่าเขาโสด
โสดเหรอ
นี่หยุดนะ ถ้าไม่หยุดฉันจะแจ้งตำรวจ
โอ๊ย เจ็บนะ
ก็ดีแล้ว จะได้รู้สึกไง ที่หมวยบอกพี่ปีใหม่ไม่เห็นฟังบ้างเลย
เออ รู้แล้วน่ะ ฉันขอโทษแล้วกัน ขอโทษที่ไม่ได้เชื่อแกตั้งแต่แรก ก็ใครมันจะไปคิดล่ะว่าแกจะมาเตือนเพราะแกหวังดีจริงๆ
แล้วทำไมหมวยจะทำแบบนั้นไม่ได้ล่ะ
ก็แกมัน
ลูกเมียน้อยใช่ไหม
อืม ฉันยอมรับตรงๆก็ได้ว่าฉันอิจฉา เพราะแกคือตัวหารความรักและเอาความสนใจของพ่อไปหมด ฉันก็ไม่รู้สึกขาดหรอกนะ แต่มันเป็นความรู้สึกที่แบบ ทำไมต้องมีอีกคนนะ แต่ตอนนี้ฉันเข้าใจหมดแล้ว ขอโทษนะที่ตามรังควานแกบ่อยๆ แล้วก็สร้างเฟคนิวส์เสียหายๆมาตลอดหลายปี
อืม ช่างมันเถอะ อะไรที่มันผ่านมาแล้วก็ให้มันผ่านไป
อืม งั้นฉันก็หวังว่าเราจะเป็นพี่น้องกันได้นะ
อ้าวปีใหม่หน้าไปโดนอะไรมา
พ่อเป็นห่วงหนูด้วยเหรอ
พ่อต้องห่วงลูกสิบอกสิว่ามันเกิดอะไรขึ้น
มีเรื่องนิดหน่อยนะคะพ่อ เดี๋ยวหมวยเล่าให้ฟัง
พ่อ หนูขอโทษนะสำหรับเรื่องที่ผ่านมา ตอนนี้หนูเข้าใจหมดแล้วนะ
พ่อก็ต้องขอโทษลูกทั้งสองคนเหมือนกันนะ
ไหนๆเรื่องมันก็ผ่านมาแล้ว งั้นตอนนี้พวกเรามาเริ่มต้นกันใหม่นะคะ